สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาแนะนำนี่เลย รถตู้นะคะ Commuter TOYOTA COMMUTOR นะ หลังคาสูงตัวนี้นะคะ สีเทาสำหรับตัวนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะคะคุณผู้ชม นี่เลย สวยมากนะคะบอกเลยนะ ปี สองพันสิบหก นะ เครื่อง สามพัน นะคะคุณผู้ชม นี่สำหรับใครที่กำลังตามหารถตู้นะคะ อ่าคันนี้เลยนะคะคุณผู้ชมรถสวยสภาพดีแน่นอนเนาะแวะเข้ามาชมมาดูรถที่ร้านของเราได้นะคะ นี่สวยมาก รถเดิมๆนะคะรถตู้เนาะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนใครที่กำลังตามหารถตู้ไว้ใช้งานนะคะ หรือว่าใครที่ครอบครัวใหญ่ๆเนาะนี่เลยอโยเราพาคุณผู้ชมมาชมนี่เลยนะนี่นะคุณผู้ชม นี่ไม้นะคะ ตัวนี้เนาะเดี๋ยวให้ดูไม้อ่ะวิ่งมาคันนี้วิ่งมาแสนห้า
หนึ่งห้าหกเจ็ดหกหนึ่ง
อ่าหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันโลนะคะ
อ่ะมีแอร์แบ็ก
มีจอด้วยนะสำหรับคันนี้ มีทีวีกลางด้วย
จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ
เบาะ ใช่เป็นเกียร์ออโต้เบาะจะเป็นเบาะหนังเนาะตัวนี้เขาจะเป็นสีอะไรนะคะ สีออกเทาๆไหมเบาะใช่ไหม
สีครีม
สีครีมเหรออันนี้เดี๋ยวให้ดู
สีเทาแล้วแหละ
ข้างหลังแทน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 เลยเบาะนะคะคุณผู้ชมเดิมๆมากตัวนี้เบาะนั่งสามแถวเนาะอ่ามีมีทีวีด้วยนะคะ ตัวนี้นะ มีทีวีด้วยเบาะไม่ช้ำนะคะคุณผู้ชมบอกเลย ใครได้คันนี้ไปนะ
อ่า
คุ้มแน่นอน คุ้มสุดคุ้มนะคะคุณผู้ชม
ไปได้ทั้งครอบครัวหรือว่าสำหรับเบาะหลังถ้ามีของก็สามารถยกเบาะขึ้นได้นะคะ
ใช่ พับเบาะเก็บได้นะคะคุณผู้ชมเลยเบาะนะ
เนี่ยสภาพเบาะภายนงภายในคือไม่ได้ช้ำนะคะ
ใช่ เครื่อง สามพัน นะ Airbag เอ บี เอส นะคะ เรามีครบเลย อืมสวยมากบอกเลยนะคุณผู้ชมอ่ะให้ดูเบาะเบาะนั่งสามแถวเนาะคุณผู้ชม เบาะไม่ช้ำด้วย สีนี้นะคะเบาะเบาะสีออกครีมครีมเนาะตอบโจทย์แน่นอนอ่าสวย
เบาะนั่งสามแถวนะคะ
ใช่เบาะนั่งสามแถวนะคะคุณผู้ชมเบาะหนังด้วย
เบาะไม่ได้ช้ำนะคะลูกค้าภายนงภายในคือไม่ช้ำเลย
ใช่
นะคะแล้วก็จะมี
ทีวี
ทีวีอยู่ด้านบนนี้
อ่าใช่
นะ
ปีสองพันสิบหกนะคะคันนี้เนาะอืมสวยมากเดี๋ยวให้ดูข้างหน้าเนาะนี่คุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังราคากันดีกว่านะคะคุณผู้ชมคันนี้จากราคาคันนี้ จากราคานะคะคุณผู้ชม หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน เนาะเราไม่ขายนะคะคันนี้เราดั้มราคานะคะคุณผู้ชม จาก หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเหลือเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคุณผู้ชมคันนี้นะโปรโมชั่นดั้มราคากันมากๆเลยสำหรับ รถตู้เนาะคันนี้ใครที่สนอกสนใจนะคะแวะมาชมได้ ลูกค้าที่ประวัติเครดิตดีคันนี้เราฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดฟรีค่าดำเนินการนะคะต่างจังหวัดสนใจรถตู้ไม่ใช่ปัญหาเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้นะคุณผู้ชม ใครที่ ตามหาอย่าลืมนะคะคันนี้นะปี สองพันสิบหก คันนี้สวยแน่นอนเกียร์ออโต้ได้
โปรโมชั่นนะคะจาก หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน
อ่ะ
นะ
อ่า
ตอนนี้ดั้มราคาเหลือ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าที่บอกว่ามีประวัติเครดิตดีนะคะไม่ต้องใช้เงินออกรถได้นะคะเอาประกันแล้วก็ค่าโอนเนี่ย
ใช่ค่ะ รวม
รวมเข้าไปในยอดจัดได้แบบส่บายๆนะคะอยู่ต่างจังหวัดก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านคุณเลยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะ
ใช ใช่ ใช
นะคะอ่าสนใจก็สามารถเข้ามาดูรถได้เปิดบริการทุกวัน
่ อ่าใช่ค่ะ
นะคะหรือว่าโทรเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์
ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด สี่นะคะคุณเมธีนะคะคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราลากันไปก่อนเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย